ทำไมเขาถึงเลือกที่จะหายไปจากคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ มาดูกันนะคะว่าเพราะอะไรนะคะทำไมเขาถึงเลือกหายไปจากคุณนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็น The Star นะคะ 7 ดาบ The Chariot นะ 1 ถ้วย โอ้ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ 2 ดาบ 4 ดาบ พลังงานคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ พลังงานคนเกิดราศีกุมนะคะ แล้วก็พลังงานคนที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ จริงๆอ่ะแค่6ใบเนี้ยบีก็มองว่าค่อนข้างชัดแล้วแหละว่าทำไมเขาถึงเลือกหายไปจากคุณน่ะนะคะ เพราะว่าถ้าดูตามหน้าไพ่เนี่ย นะ ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวของเขาเองนั้นมีใครอีกคนนึงเข้ามานะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วคุณเองก็น่าจะรู้ น่าจะเห็นแล้วด้วยเหมือนกันว่าเขามีใครอีกคนนึงเข้ามา ซึ่งมันเป็นทางเลือกแบบนี้มานานแล้วนะคะ เป็นทางเลือก เป็นทางแยกแบบนี้มาระยะเวลาใหญ่ๆแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ตัวของเขาเองอาจจะยังอยู่กับคุณนะคะ อาจยังติดต่ออยู่ อาจยังไม่ได้มีการหายไปนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะไปต่อกับคุณแล้ว ในตอนนี้เขาอยากจะเดินไปในฝั่งของตัวของเขาเอง เขาจึงได้มีการเงียบหายไปจากคุณ ซึ่งบีมองว่าเหตุการณ์แบบนี้น่ะ บางคนอาจจะเกิดมาระยะเวลา1เดือนนะคะ บางคนอาจเกิดมา2เดือน 4เดือน 7 เดือน ที่มีอีกคนนึงแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยแน่นอนว่าระยะเวลาน่ะของแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่น่ะมันชัดเจนว่าทาง2ทางคน2คน2สิ่ง2อย่างในเวลาเดียวกัน แล้วการที่เขาหายไปจากคุณน่ะ มันก็เป็นเพราะว่าเขาเองนั้นเลือกอีกคนนึงไปนะคะ ตัดสินใจถอยออกจากคุณ ตัดสินใจว่าไม่ไปต่อเพราะรู้สึกว่ากับเรานะคะ มันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยาก หรือในณเวลานั้นเขาอาจจะหลงอีกคนนึงมากกว่าคุณก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเลยนะคะทำแบบนี้ลับหลัง ต่อกันมานานพอสมควรแล้วเหมือนกัน แต่ตัวของคุณเองเนี่ยยังแอบรออยู่ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ แต่ตามหน้าไพ่มีบอกได้เลยว่าที่เขาหายไปเพราะว่า มีใครอีกคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์ เหมือนกับไพ่ที่บีให้คุณได้ดูไปเนี่ยใบนี้นะคะเห็นไหม ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนนึงเข้ามานะคะบีถามให้ว่าแล้วเขาจะกลับมาไหมล่ะ มาค่ะ แต่มาแบบไม่ชัดเจนนะ เพราะว่ามาแบบเดวิลนะคะ มาแบบไม่ชัดเจน มาแบบมีกันและกันพลุงพลังกันไปหมดนะคะ มาแบบว่าไม่ได้ให้ความสุข ไม่ได้ให้ความเติมเต็ม มาแบบอีกคนนึงก็ยังอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณก็ต้องตัดสินใจเอาเองว่า คุณยังต้องการคนคนนี้ไหม แต่ถ้าตามหน้าไพ่น่ะ บีบอกตามตรงแล้วว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่คู่ควรกับคุณเลยนะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ